เอาเฮ้ยคุณ นี่คุณ มีอะไร เอ้า คุณไม่ได้มีอะไรก็คุณไม่เห็นเหรอเนี่ยว่าเหยียบข้าวเพื่อนผมเนี่ย เห็น แล้วไงอ่ะ ทำไมพูดหมาหมางี้วะ
คุณครับ
ว่าไงเรียกฉันเหรอ
คุณทำของหล่นไว้อะครับ
ฉันไม่ได้ทำหล่นแต่ฉันทิ้งแล้วก็เห็นแกกวาดอยู่ก็เลยทิ้งไว้ทำไมหรอ
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีก็ดี
กำลังหิวพอดีเลย ขอบคุณนะครับ ต่อชีวิตได้อีกมื้อหนึ่ง
เฮ้ย ไหนมาว่าดีม
เพิ่งเอารถไปเก็บมา
เออ อืม เออ เฮ้ย ไม่น่าตามดูเหนื่อยๆมึงได้นอนมั้งปะเนี่ย
ก็พักไปชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ชั่วโมงเดียวเองเหรอวะ
อืม
มึงต้องพักผ่อนบ้างนะเว้ยดีม ถ้ามึงไม่พักผ่อนร่างกายมึงแย่เนี่ยมึงจะทรุดนะเว้ยมึง มาขับวินอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
กูพักไม่ได้หรอก กูมีคนข้างหลังรออยู่อะ
น่าเห็นใจวะ แต่กูก็ไม่รู้จะช่วยมึงยังไงกูก็ <laughs> เอาตัวกูเองไม่รอดเหมือนกันวะ
ขอบใจมากนะเว้ยก็ไม่เป็นไรหรอกกูเข้าใจแค่มึงเป็นห่วงกูอะกูว่าดีใจมากแล้ว ขอบใจมากเพื่อน
เฮ้ยไม่ต้องขอบอกขอบใจกันเลยเว้ย แต่มันหัวอกเดียวกันเว้ย
อืม
เฮ้ยเอางี้เดี๋ยววันนี้กูเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยโอเคไหมวันนี้กูวิ่งวินมาได้เยอะเว้ย
ไม่เป็นไรไม่ต้องเลี้ยง กูอะมีอาหารภัตตาคารรออยู่แล้ว
เฮ้ยภัตตาคารเลยเหรอวะ
เออภัตตาคารเลย
เฮ้ย กินด้วยได้ปะวะ
ได้ดิไปดิไปด้วยกัน
เออ อือหือ เนี่ยวะอาหารภัตตาคารมึง
ก็นี่ดิข้าวเหนียวจิ้มพริกเกลืออิ่มอร่อยแถมราคาไม่แรงด้วย
โอ้ย เออ
เดี๋ยวว่าแต่มึงอะไหนก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย ทำไมได้อันนี้มา
ก็เนี่ยไง ก็ กินคนเดียวมันไม่อร่อยเว้ย ก็อยากซื้อมากินกับมึง และอีกอย่างหนึ่งอ่ะก็กินเพื่ออยู่เท่านั้นเลยเว้ยไม่ได้อยู่เพื่อกิน มีให้กินก็ดีนะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่า ถ้ากูมีตังค์เมื่อไหร่นะเว้ย กูเนี่ย จะไปซื้อสเต็กมากิน พิซซ่า หูฉลามน้ำแดง หอยเป๋าฮื้อ โอ้โหดูใน อะไรวะอาหารทะเลอาหารทะเล
เฮ้ย ตื่นยังเนี่ยมึงเพ้อฝันอยู่ปะเนี่ย
กูตื่นแล้วแต่ว่า คนเรามันก็ต้องมีความฝันดิวะ ใครมันจะเป็นจนทั้งชาติวะ เออ
ฮัลโหลครับพ่อ
เป็นยังไงบ้างลูก สบายดีไหม
สบายดีครับ เงินที่ผมโอนไปพอค่ารักษาไหมครับ
พอลูกไม่ต้องโอนมาบ่อยๆ เก็บไว้ใช้บ้าง อยู่ทางนั้นน่ะข้าวของมันแพง
พ่อไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอก อยู่ทางเนี้ยผมมีกินไม่เคยอดมีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยครับพ่อ สบายมากครับ
พอรักลูกนะ ดูแลตัวเองดีๆนะลูก
ผมก็รักพ่อเหมือนกันครับ ดูแลตัวเองดีๆเช่นกันนะครับพ่อ
เฮ้ย ลูกผู้ชายเขาไม่ขี้แงกันหรอกเว้ยไปกินข้าวเถอะปะ เย็นหมดแล้วของกู เฮ้ย กินน้ำก่อนเว้ยกินน้ำก่อนเว้ย ติดคอติดคอ เออ
โอ้ย
ดีไหมดีขึ้นไหมเนี่ย
เจอ
เอาเฮ้ยคุณ นี่คุณ
มีอะไร
เอา คุณไม่ได้มีอะไรก็คุณไม่เห็นเหรอเนี่ยว่าเหยียบข้าวเพื่อนผมเนี่ย
เห็น แล้วไงอ่ะ ก็เหยียบไปแล้วอ่ะกินต่อก็ล่ะ
เอาทำไม พูดหมาหมางี้วะ
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นคือถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจอ่ะคุณก็แค่ขอโทษเท่านั้นเอง ทำไมต้องไปพูดอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ขอโทษเหรอแล้วทำไมต้องขอโทษด้วยอ่ะ ไอ้แค่ข้าวเหนียวจิ้มพริกกับเกลือของถูกๆแบบเนี้ยมันจะวิเศษอะไรนักหนาวะ
ใช่ครับ สำหรับผมอ่ะ มันวิเศษมาก คนรวยอย่างคุณอ่ะไม่มีวันเข้าใจหรอกว่ารสชาติมันอร่อยแค่ไหน ของถูกๆอย่างเงี้ยครับมันมาทางชีวิตของผมได้ คนอย่างคุณอ่ะไม่เคยกินคงไม่มีวันรู้หรอก
อ่ะกินไป หน้าอย่างแกกินเท่านี้ก็พอแล้วข้าวเหนียวจิ้มพริกเกลือเนี่ย กินเสร็จแล้วก็รีบไปทำงานด้วยนะเร็วๆ
ขอบคุณ ครับครับเจ๊ขอบคุณครับ
เร็วๆล่ะ
พูดจบแล้วใช่ปะ
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึง กลับมาก่อนนะเว้ย คิดว่ามึงรวยแล้วมึงจะทำนี้ได้เหรอวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ย
โอ้ เฮ้ย กินมาม่ากูก็ได้
เฮ้ยไม่เป็นไรมันยังกินได้อยู่ ช่างมันเถอะ
กินไม่ลงแล้ว เอาเฮ้ย มึงมาทำไมอีกวะจะมาหาเรื่องอีกเหรอ
เอาไปกินซะ รับไปเถอะนะ จะได้มีอะไรดีๆกินบ้าง จะได้มีแรงทำงาน
มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยว่ะ ขอบใจแล้วกัน ถือว่ายังมีความรับผิดชอบอยู่
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกครับถึงพวกเราจนอ่ะก็ไม่รับของจากใครฟรีๆหรอก
แล้วใครบอกว่าจะให้ฟรีๆ นี่เป็นค่าแรงล่วงหน้าของพวกแกสองคน รับไปซะ
ค่าแรง
รับไป
ค่าแรง ค่าแรงอะไรวะ
อ่ะ ส่วนนี้เป็นนามบัตรฉัน ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปนะก็ไปหาฉันที่บริษัทตามที่อยู่นั้น ฉันมีงานพวกแกสองคนทำ พวกแกสองคนจะได้มีงานดีๆ มีอาหารการกินดีๆ จะได้ไม่ต้องมานั่งอดมื้อกินมื้อกินข้าวเหนียวจิ้มพริกเกลือแบบเนี้ย
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออไม่เป็นไรอ่ะแล้วนี่ก็กินซะนะ
ครับครับ
ผมเป็นกำลังใจให้นะ ไปละ